จ่าชี้เป้าขยบสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 3 คู่ด้วยกันนะครับ ไปกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยเชลซีพบกับนิวคาสเซิลเชลซีเจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในทุกรายการก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นค่อนข้างดูดีเลยนะครับ พวกเขาชนะถึง 3 เกมด้วยกันเสมอ 1 เกมแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นโดยที่เกมลีกนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูล1-2 แต่ว่าเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็เพิ่งจะบุกไปชนะพานาธิไนกอสมา 4-1 โดยที่ทางฝั่งของเชลซีนั้นเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการ rotation ผู้เล่นนักเตะค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับแล้วก็เก็บความสดไว้สำหรับผู้เล่นแกนหลักนั้นไปเล่นไว้สำหรับเล่นไปกับทีมกับนิวคาสเซิลในค่ำคืนนี้โดยเฉพาะนะครับส่วนทางฝั่งของนิวคาสเซิลนะครับผม 5 เกมหลังสุดในทุกรายการก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นย่ำแย่สุดๆนะครับพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นโดยที่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ5เกมหลังสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าเพิ่งชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่ชนะใครมา 4 เกมติดต่อกันแบ่งเป็นเสมอ 2 เกมแล้วก็แพ้ 2 เกมด้วยกันนะครับเกมนัดล่าสุดเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เพิ่งจะเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อไบรตัน0-1 เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของทีมเอ็ดดี้ฮาวณเวลานี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะแผนกเกมรับนะครับที่ยังมีปัญหาแล้วก็เกมรุกนั้นก็ขาดตัวสำคัญไปนั่นเองนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นเชลซีที่เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับผมชนะ 2 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ทางฝั่งของนิวคาสเซิลชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับดัชนีเกมคู่นี้มองว่าเชลซีบังคับชนะนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นโดยภาพรวมทางฝั่งของเชลซีนั้นดูดีกว่านะครับซึ่งฝั่งของนิวคาสเซิลนั้นยังดูจะมีปัญหาทั้งเรื่องของการจบสกอร์รวมไปถึงเรื่องของเกมรับด้วยนะครับแต่ว่าเชลซีของเอนโซมาเลสกาณเวลานี้เกมรุกค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่เชลซีคิดว่าน่าจะยิงทางฝั่งของนิวคาสเซิลสบายๆครับไปกันที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับผมโบคุมพบกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับโบคุม 5 เกมหลังสุดในลีกนะครับฟอร์มการเล่นย่ำแย่มากนะครับพวกเขาสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับแบ่งเป็นเสมอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็แพ้ถึง 4 เกมด้วยกันเป็นการพ่ายแพ้มา 3 เกมติดสำหรับโบคุมนะครับเกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อฮอฟเฟนไฮม์มา1-3 โดยที่สถานการณ์ในลีกของโบคุมต้องบอกว่าอาการหนักนะครับพวกเขาลงสนามไปแล้ว 7 นัดมีเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นเองนะครับส่วนทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกนะครับของแวนซองกัมปานีตอนนี้ต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นไม่สวยหรูเลยนะครับผมชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นจาก 5 นัดหลังสุดที่ลงสนามนะครับต้องบอกว่าอาการสาหัสเหมือนกันโดยที่มีการเสมอ 2 เกมแล้วก็แพ้อีก 2 เกมนะครับโดยที่เกมลีกนัดล่าสุดเพิ่งจะเอาชนะสตุตการ์ดได้นะครับ4-0 แต่ทว่าในศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะบุกไปโดนทางฝั่งของบาร์เซโลนาถล่มไป1-4นะครับทางฝั่งของ บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมไม่ได้มีผู้เล่นบาดเจ็บแต่อย่างใดแต่ต้องบอกว่าวิธีการเล่นณเวลานี้ก็เริ่มที่จะ drop ลงไปเล็กน้อยนั่นเองนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นบาเยิร์นที่เหนือกว่านะครับแต่ทว่าเหนือกว่าไม่มากเท่าไหร่นะครับชนะ 3 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่โบคุมชนะถึง 2 เกมด้วยกันนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าบาเยิร์นมิวนิก2สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือซึ่งจะบอกว่าณเวลานี้โบคุมค่อนข้างจะหัวตกนะครับแล้วก็ทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกนี่ต้องการโมเมนตัมกลับมานะครับดังนั้นเกมนัดนี้ ถือว่าสำคัญมากๆ แล้วก็ต้องการที่จะเรียกขวัญกำลังใจ แล้วก็ความมั่นใจกลับมาให้ได้เร็วที่สุดนะครับดังนั้นบาเยิร์นเชื่อว่าแวงซองกอมปานีนั้นน่าจะให้ แผนกผู้เล่นเกมรุกนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยทำผลงานให้ได้ดีที่สุด แล้วก็ต้องการถล่มโบคุ่มให้ได้มากที่สุดนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่บาเยิร์นมิวนิคคิดว่าเกมนัดนี้น่าจะเป็นการดึงโมเมนตัมกลับมาได้เร็วที่สุดเชียร์ไปที่บาเยิร์นมิวนิคได้เลยครับไปกันที่ศึกลาลิกาสเปนนะครับเรอัลเบติสนะครับพบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับเบติสเจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ถือว่าค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะครับชนะถึง 2 เกมด้วยการเสมอ 1 เกมแล้วก็แพ้ไป 2 เกมเท่านั้นเองนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับในศึกฟุตบอลบุนเดสในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะโอซาซูน่าได้ 2-1 แล้วก็ในเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาลงในศึกฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอกับ FC โคเปนเฮเกนมา 1-1 สถานการณ์ในลีกณเวลานี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 7 ของตารางคะแนนมี 15 คะแนนด้วยกัน ส่วนทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดของเอลโชโลนะครับฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นจาก 5 นัดหลังสุดที่ลงสนามนะครับในทุกรายการแบ่งเป็นเสมอ 2 แล้วก็แพ้อีก 2 เกมนะครับเกมนัดล่าสุดในลีกก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะเลกาเนสมา 3-1 แต่ทว่าในศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเปิดบ้านเกมล่าสุดแพ้ต่อลีนนะครับผม1-3 ชนิดที่ว่า ทุกคนนี้งงเหมือนกันนะครับว่าตอนนี้ปัญหาสำคัญของทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดคืออะไรกันแน่ก็น่าจะเป็นเรื่องของเกมรับ พอขาดทางด้านของโรบินโลนกมองนะครับก็ทำให้เกมรับค่อนข้างจะเสียศูนย์อยู่พอสมควรแล้วก็เกมรุกยังไม่ค่อยทำงานเท่าไหร่นั่นเองนะครับ head to head ของทั้งคู่เป็นแอตเลติโกมาดริดที่เหนือกว่านะครับชนะ 4 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่เบติสไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าแอตเลติโกมาดริดเสมอเสียหายเล็กน้อยนะครับซึ่งต้องบอกว่าแม้ทางฝั่งของ head to head จะดูเหนือกว่าก็ตามแต่ณชั่วโมงนี้ทีมของเอลโชโลนั้นเป็นทีมที่ชนะยากเหลือเกินนะครับผมแต่ถ้าว่าเรอัลเบติสนั้นตอนนี้พวกเขาดูฟอร์มการเล่นก็ดูจากคงเส้นคงวาแล้วก็เล่นในบ้านด้วยพวกเขาก็น่าจะหวังผลเสมอกับทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดได้นะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่เรอัลเบติสคิดว่าน่าจะสามารถยันแอตเลติโกมาดริดไว้ได้ครับ3ตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟชอบเลยนะครับก็มีทางด้านของเชลซีนะครับบาเยิร์นมิวนิค แล้วก็เรอัลเบติสครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยอสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ LINE @ตูน33วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ